สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมก้าวอีกแล้วนะครับ ที่อัดคลิปไม่ใช่อะไรหรอกไอวิวมันบอกให้อัดกันทุกคน มัน ไอวิวมันบอกว่าถ้าอัดคลิปอะมันจะมีพลังขึ้นไปทุกคนไอวิวมันบอก
พบศัตรูแล้ว
แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
First blood.
เอ้า จุ๊บ ปึ๊บกดไม่ติด เจ็บ
Double kill.
ล่วงคาบันได ลงของลง
นี่มันซ้ำศพเราอ่ะ
ล่วงคาบันได
มันซ้ำศพเราวะไอเบอร์สี่ฝั่งมันอะ
ไอ้ก้าวใครเรียกมึง ไอ้ก้าวล่วงคาบันได
<laughs> ด้วงเขามัน
ก็กิ้งอยู่ดีก็กิ้งไปเหยียบหนามตาย อยู่ดีก็กิ้งเหยียบหนามตาย
อันนี้ไอ้กันนะครับ แล้วก็ไอคนที่ใส่ชุดอันนี้ก็เป็นบักบิน ตั้งฉายาไอวิวว่าเพื่อนรัก
ไอ้บิวมีจอ ไอ้บิวมีจอ
ไอกันเป็นโจรไอ้เหี้ย ไอกันเป็นโจร
พาตัว เวลาพาตัว
เราอยู่ในควัน ทุกคนครับเราอยู่ในควันครับ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ซ้ำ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 
ช่วยด้วย
เขียนล่างคือดูนู่น
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไอ้ก้าวเดี๋ยวกูตายไอ้ก้าวเดี๋ยวกูตาย
What the fuck กูมาดับฝัน
ฝันในการตาย
แต่ฝันกู
อย่ามา
สตาร์
เฮ้ยไอ้บิวแปลกๆแล้วโอ้ย
ขอของหน่อย
ใช่ไหม อะไร
ไอบิวนี่ก็ขอจังเลย
ไม่ได้ยิน พอมีไอ้ก้าวแล้วมันแพ้ตลอดเลยวะ ใช่
ได้ที่กูเปิดคลิปให้แล้วที่มึงบอกให้กูอัดคลิปอะกูก็ทำ ไหนมึงบอกว่ามึงจะมีพลังขึ้นไงไอ้บอกบิว
เอาไปละ เดี๋ยวดูการแข่งขัน พลังของความมี
ยิงหา
โอ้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 เร็ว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 
โอ้ชื่อ
ไม่ระเบิด สวงสวรรค์ ว่า
นั่นไง
เราไม่ตายอ่ะ
First blood.
โกงโต
ติดโคโนอ่ะ ฮะ
ยิง
อ่า
ยิงไอ้เก้ายิงหัวมันไม่ตาย คนนี้ที่ตกมันอ่ะยิงหัวไม่ตาย
แล้วมันซ้ำศพพวกเรา ใช่ป่ะ
มันหาเรื่องแล้วอะไร ชื่ออะไรอ่ะยิงลูกหมา
เรื่องการ
ไอ้บิว ไอ้บิว ฮะ ฝั่งนู้นมันชื่อว่ายิงลูกหมา
ยิงลูกหมา
ฝั่งนู้นมันชื่ออ๋อนั่นไง เอาจริงเลย
จริงยิงลูกหมาชื่อแขนชื่อว่าโง่ ก็โง่จริงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
ไอ้กูไปขี้อยู่ไอ้บิวไม่ต้องมายุ่งกับกู แล้วก็ เพื่อนเปิดอัลติเมท เอสเล่ ดูรับเปิดอัลติเมทเอสเล่
ไอ้แม่งไอ้วอเยอะอย่างวะ แม่งจะตาย
อัลติเมทเอสเล่ ไปเลยจ้า
จะตุเรศกูว่ากลับละ
ช่วยด้วย
ขวาครับ
First blood.
แพ้ ไอ้ยาวแม่ทำไม ไอ้ยาวมันทำอะไรวะ
โอ้
เฮ้ย ไอ้กาวตาย ไอ้กาวตายไปตก
แล้วกูจบคลิปแล้ว
คือสกิลก่อน
กูจบคลิปแล้วนะจบคลิปแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ป้องกันดาบป้อง ขอมีป้องกันดาบ
เฮ้ยเพื่อนกูออน
ใครดู มี
ว่าไงเพื่อน
ใครวะ
เพื่อนกู
ใคร
จำไม่ได้แล้วไงว่ามันชื่ออะไร
เชิญมาก็เลยรับ คือใคร บอกตัวตนมา กดดิ
อ๋อลืม
อย่าเพิ่ง
อันนี้อะไรวะอันนี้อะไรนะ
คนนี้ใคร
อ๋อนี่ไป
คนนี้ใคร ไม่รู้
กูจำชื่อมันไม่ได้แล้วมันชื่ออะไร
เตะออกไปซะ
มาให้ เพื่อนกู
กดดิ โหมดเนี้ยไม่เกี่ยวกับ skill เลย จะเล่นอยู่เลย
เล่นมัน
วันนี้มาเลือก skill ใครอะ เองเปรมใช่ไหม ประชาชน แนะนำให้เลือกอันสุดท้ายแนะนำให้เลือกอันสุดท้าย
เบอร์สี่
แนะนำให้เลือกอันสุดท้าย
เบอร์สี่เองคือใคร
ไม่รู้
เออแต่ที่รู้ๆมันเพื่อนกูแค่นั้นแหละ ไม่ต้องมาสนใส่เยอะ
แนะนำให้เลือกสุดท้าย ไอ้เฟกอะ
ฮิฮะหุฮิคุงใครวะ หุฮิคุง
ตามมา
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 รับทราบ
ไอ้เหี้ย
นะเดี๋ยวบอกวิธีเล่นก่อนนี้
โอ้โหกูเคยเล่นละ ฉันก็เคยเล่น
ไปเถอะ
กูเล่นกับลุงกู
ได้
ฉันชอบมาก
โคซอมบี้ไปโดดลง ตัวไหน
เออนี่เลย
ตัวไหน
เอาหัวทิ้งไหมฉัน
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เขตบิมาสกิ เลือก skill ก่อน เอา ฮายาโตะแล้วกัน
ผมได้ทักษุยะมา ทักษุยะวิ่งสีฟ้า
ฉันเอาโคโด
ทักษุยะวิ่งสีฟ้ามาดิ มาดิ
skill แรกได้
ที่ฟังและของความซอมบี้ กดคนได้เลย เรียกซอมบี้ คอนน้องซอมบี้ใหญ่
กูขอบ้านหลังนี้
ไปตรงนั้น
ไม่เอาบ้า ซอมบี้
คาตานะโกงสุดละ
อ้าวนี่ไง ถ้าเป็นตัวใหญ่ให้ก่อน
ตายแล้ว
ไปที่คลังแสง
เชี่ย M79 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 นี่ไงนี่ไงกูทิ้งไว้แล้วกูทิ้งไว้แล้ว ทิ้งให้ทิ้งให้
ใช้ได้สองโเลยเห็นไหม
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
โอเคได้ปืนละ
เฮ้ยคุณ
ของอยู่นี่
ตัวใหญ่อยู่ไหนอ่ะ เพิ่มเลเวลละ
ขอบคุณนะ
ใครมียาบ้าง ใครมียาบ้าง
คิวคูลดาวน์อยู่
เอาไอ้เหี้ยของกู
มียาบ้าง
คิวคูลดาวน์อยู่
ไอ้ซอมบี้ ไอ้เหี้ยมันไม่ซอมบี้
คนมาคนมา
คน แม่คนนั้นแหละที่ยิงฉัน ด้านบน ด้าน ฉันไม่มียามียาไหม
ล้มล้มล้ม
ยาให้
เฮ้ยเชี่ย
ที่ไหน อยู่ข้างบน ไอ้บิวเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นกระบะไอ้เก้าไอ้บิว ไม่มียาเลยว่ะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ยาไม่มีเลยอ่ะ ใช่เขาไม่มียา ว่า ร้อน
ช่วยด้วย
หายากอยู่
เชี่ย
พบศัตรูแล้ว
เบอร์สี่ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ด้านนี้ นี่ต้องพวกที่อื่นอ่ะ เอาช่วยด้วย อยู่ไหน
กูต้องหนีว่ะ
ไปเลย
ถ้ามีวง
ช่วยด้วย
เนี่ยเก็บว่าปลูกก็ได้นี่
กูจะไป
ไม่เอา
วงชุบตรงนี้ดีไหมวะ
ไปตรงนั้น
แสงนะ
จะไปวงชุบตรงนี้ดีไหมวะ
ตายไอ้บิว
ไอการกูไปวงชุบตรงนู้นได้ป่าวะ
ตายมีคน ได้ ตายมีคน
ไปตรงนั้น
ตอนนี้ก็เหมือนจะมีคนชุบ
ยอมตายเถอะว่ะด้านหน้าก็มีคน
โอ้โหเหี้ย
ใช้พิกเตอร์ ไปชุบมีเหรียญปะ ถามหน่อยมีเหรียญปะ
มีเหรียญอยู่ 200อ่ะ กูไปไหนไม่ถูกเลย
ระหว่างทางเขาสร้างกับพี่ก็ได้
เฮ้ย
ตรงนั้นคนเต็มหมดแล้ว บอกเลยถ้ามึงโดน โดนพวกที่เดียวตาย
ไอ้ถึกชิบ
ทำไม
ไอ้เจ็บ พวกมึงไม่น่าตายเลยเพื่อน
ไอ้ไอ้ก้าวิ่งอยู่บอกว่ะ
พวกมึงตายแล้วกูไปไม่ถูกเลย
ไปตรงนั้น
เนี่ยเหลือที่สุดท้ายแล้วเนาะ ว้ายเสียงอะไรว่าปิดไมค์เบอร์สี่ว่ะ แม่งโดนซอมบี้ทำอีกแล้วแหละ
เออใช้กระสุนเดียวกันอีก
ไอ้ตัวนี้ตัววิ่งผ่านอยู่ไม่ได้
โอ้ย
ไล่มาแล้วก็วิ่งหนี อะไรสัก เฮ้ยไปชุบดิ ชุบที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ลืม
หอนาฬิกาคนชุบไปแล้ว ที่นี่ที่เดียว
ทำไมมึงไม่ฆ่าพวกกู ที่ทำมัน ไม่เห็นมันจะไปชุบเนี่ย
ว่า
หมดแล้วเกียร์ เกียร์
เฮ้ยซอมบี้ไปนะ ไปหนึ่งนะไปหนึ่ง
เฮ้ย คน ถ้ามึงโดน M19 สองทีตายอ่ะ หรือไม่ก็ทีเดียวอ่ะ คนอ่ะ นั่นแหละคนหลัง
ไปตรงนั้น
ไม่ต้องยิงมันอย่ายิงไม่ต้องยิงมัน
อะไรอีกวะเนี่ย
ไม่ต้องยิงมันแนะนำ
ปืนเองก็ไม่มีอ่ะ
ให้มันไป
ปืนเองก็กระจอก เอาของแสงอีก เข้าไปตาย คนตรงของแสง
จะตายก็ตาย
กูว่ากูยอมตายจะดีกว่า
มาแล้ว ไอการเอาหัวห้องมาเต็ม
ทุกคนครับ คลิปก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครับ